นี่ท่านังยังมีอังเอ๋ยท่านี้ยัก อาณาจักรวังใช้แล้วนี่ไกลสมุทร เทมราจอมมารชำนาญหยุดเจ็บใจสุดใจเสียเรื่องเมียรัก สิบห้าปีเธอเธอทองน้องไม่คลอด เธออยู่รอดมาได้ทำไมพี่ได้คิดนัก อยากเห็นบุญปลูกลูกของอยากแต่งงามผักทองมา สิบห้าปีแล้วหรือกำเจ้าแต่ปางไหนใครบอกได้ หรือจะต้องตายไหวปราณละน้อง ไม่รู้เหมือนเพคะเสด็จพี่ ว่าชะตาชีวิตฟ้ามาเล่นตลกอะไรกับเรา อย่าคิดมากไปเลยน้อง เมียรักของพี่ แล้วลือแต่กำปางไม่ใครบอกได้ จะต้องไหวปราณแล้วหรือในชาตินี้ กรรมของน้องหรือของปีด ไม่ได้มีบุญปลูก แล้วนี่คือลูกของยักษ์ โธ่อโรชา เราพยายามทำกันหลายรอบแล้ว ลูกติด แต่เสือกกลับท้อง ก็ไม่จะขึ้น ปกติคนเราถ้ามันท้องเนี่ยท้องมันต้องป่องขึ้นแล้วแต่เองเนี่ยท้องยังเหมือนเดิมเลยวะอีอโรชา ใช่เสด็จพี่ มันผิดมนุษย์ผิดมนามากเลยพี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดทำไมท้องของหม่อมฉันเองเนี่ย ไม่พองไม่มีเด็กอยู่ข้างในแต่อาการของฉันนี่มันออกทุกวันฉันบ่งบอกรู้ได้ว่ามีอะไรอยู่ในท้องฉันต้องเป็นเด็กต้องเป็นลูกของหม่อมฉันและหม่อมพี่อย่างแน่นอนพี่คะ พี่ ว่ายังไงจ๊ะแม่ยอดยาหยีของพี่เมียรักของพี่ พี่รักน้องหรือเปล่าล่ะ พี่รักน้องที่สุดอโรชา หลงรักเธอเข้าแล้วแม่ยอดยาหยี พี่รักเธอคนเดียวสุดหัวใจ รักเธอคนเดียวหัวเหนียวน้ำผึ้งรักเธอซาบซึ้งน้ำผึ้งหัวเหนียว อย่าพูดมากเลยเจ้าชู้ไก่แจ้เปล่าๆเสด็จพี่เนี่ย ถ้ารักน้องจริงเนี่ยเสด็จพี่ต้องทำเรื่องสำคัญให้กับน้องได้หรือเปล่าล่ะคะ ทำได้สิอโรชาเมียรักของพี่ไม่ยอดยาหยียอดดวงใจของพี่ เจ้าจะเอาอะไรพี่เอาให้ได้หมด เหลือเพียงไว้แต่ดวงกับตะวันที่พี่เอาให้ไม่ได้หรอก น้องอยากจะไปกินสเวนเซ่น พี่จะพาไปเซ็นทรัลน้องอยากจะกินไก่ เค เอฟ ซี พี่จะพาไปโลตัส แต่ถ้าน้องอยากผัวนะกูตีแม่งเลย มึงพูดอะไรมึงเกรงใจผัวมึงมั่งสิผัวมึงยังไม่ตายเลยน้องหยอกพี่ แค่ล้อเล่นเอง แล้วน้องจะเอาอะไรไหนบอกพี่มาที่ว่าอยากได้อะไร คือน้องขวัญไปว่า ถ้าน้องได้ดื่มเลือดของพระนางเจ้าเมืองหนึ่งเนี่ย น้องจะคลอดเพคะเสด็จพี่เฮ้ย มึงอย่าพูดเล่นๆนะ มึงพูดจริงหรือเปล่าฮะอโรชาพูดจริงเพคะเสด็จพี่ พระนางเจ้านี้อยู่ที่ประเทศไทยหม่อมพี่ต้องไปเอาตัวพระนางเจ้า พระองค์นี้ไม่กับน้อง ถ้าน้องได้ดื่มโลหิตของพระนางเจ้าในขวัญของน้องเนี่ยมโนสำนึกมันบอกว่าลูกจะคลอดทันทีเฮ้ย มึงพูดแล้วนะถ้ากูเอามาให้มึงดื่มแล้วทีนี้มึงไม่คลอดอ่ะ เชื่อน้องเถอะ ได้ เพื่อเมียรัก พี่จะไปเอาเลือดพระแม่เจ้า จากเมืองไทยมาให้น้องได้กิน แล้วเมืองนั้นมันชื่อเมืองอะไรไหนบอกพี่มาสิเมืองนั้นมันชื่อว่าเมืองนครไพศาลีเพคะเสด็จพี่ พระนางเจ้าพิมพา พระชายาคู่สมรสของพระกษัตริย์รามกษัตริย์อินราช โอ้ นั้นใจพี่ไปเอาตัวพระนางเจ้ามาแล้วเองเนี่ยจะคลอดลูกทันที แน่นอนเพคะเสด็จพี่ นั้นพี่จะไปวันนี้เลย เป็นการดีที่สุดเพคะเสด็จพี่ น้องขอให้พี่เดินทางโชคดีเพคะ ดีมาก ขอบคุณมากเมียรักที่อวยพรให้ผัวตัวเองเดินทางโชคดี แต่ถ้าตัวเองได้เมียน้อยขึ้นมาอีกสักคนล่ะ ไม่เอาอะ มีเท่านี้เนี่ยหม่อมพี่ยังปวดหัวไม่พออย่างเออกูปวดหัวพอแล้ว มีมึงคนเดียวเนี่ย มึงจะกินไอ้นู่นมีไอ้นี่จะกินไอ้นั่นมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีน้ำแดงจะกินน้ำเขียว มึงกินสันขวานไหมโถ่บ้า ไหนว่ารักกันนักรักกันหนาไง หาให้ได้ทุกอย่างพี่ล้อเล่นเอาเถอะมึงอย่าเครียดไปเลยอโลชาเมียรักของพี่ยอดยาหยีดวงใจของพี่ <laughs> พี่ไปเอาให้เองได้กินเดี๋ยวนี้แหละ นั่นเดินทางโชคดีเพคะเสด็จพี่เออ งอแล้วสั่งเสร็จ เสร็จสับกับเมียรัก เดินทางปลอดภัยเพคะเสด็จพี่พี่ไปแล้วนะเพคะ แล้วสั่งสำเร็จเสร็จสับตีกับเมียรัก แล้วอาจหันนักกับวิทยา ที่กล้าแข็ง ด้วยอำนาจของตนวิเศษแรงเลยแสดงอภินิหารลอยผ้าลมแล้วลอยผ้าลมแสดงอภินิหาร ลอยผ้าลม โอมอิติปิโส นะโมพุทธายะ อิติวายโยอิติปิโสภควาเฮ้ย ไม่กี่ชั่วโมงพี่น้องครับ ด้วยกำลังของยักษ์ และมนตราของยักษ์ก็ทำให้องค์กษัตริย์เหมราลอยมาถึงประเทศไทย นั่นหรือวะ ประเทศไทย แล้วไหนล่ะพระนคร ของไอ้กษัตริย์อินุราช หรือว่านั่นจะเป็นนั่นไอ้ยอดเหลืองเหลือง <laughs> เอาละเฮ้ย ถึงแล้ว <laughs> เมียรักของพี่อโลชามึงรออีกนิดเดียว งอคำพอดีถึงที่ประเทศชาติ คำพอดีถึงที่ประเทศชาติก็ได้ตามความคาดไม่ดังปรารถนา งานไปได้รู้แจ้งประจักษ์ตาว่าเป็นภาระของกษัตริย์ตามต้องการ ยืนเนื้อลมอาณาคมมหาสะกด คนลับหมดไปทั่วเขตประเทศสถาน กระโดดข้ามกำแพง ไปด้วยแรงข้องมาและหมุงปรางแก้วสุริการฐานเจ้าเมือง ก็ฐานเจ้าเมืองและหมุงปรางแก้วสุริการ มีอาเธอฐานเจ้าเมือง แล้ว จอมมันแวกแยกอากาศ เจ้าจอมมันไว้แวกแยกอากาศและจอมมันมารีบรุด บัดนี้ไม่หยุดไหน ถึงหน้าเมืองโพพกตกมาไว้ เจ้าราชัยมุ่งหน้าก้าวธานี หนึ่งหลัดสองโหลดสามโสดสี่สอง ห้าบุงหกโมงบุกมาช่องกรุงศรี แล้วทองมน เอกกดอารมณ์สมฤดี ชาวบุรีลับไหลในวิการ แล้วมานจดจองมองหาถึงปราสาทนู่นแหละ มานจดจองมองหาถึงปราสาท แล้วจอมมันมารีบมา นี่เลียวลาพัน ก้าวถึงห้องนางพิมพาสุดามัน แล้วทำการเพ่งพินิจพิจารณาและแขวงพิสูจน์รูดมานทองมองขแมว ในที่สุดก็ลักลอบเข้ามาถึงห้องบรรทม แขวงปีสูดรูดมานทองมองข้าแม่นแลเห็นสมเด็จเท่า แล้วนี่เจ้ามา อิงแอบแนบสีพิริยา โซ่ผ้าแป้งปลางดังจันเพ็ญ นี่หรือว่าโฉมยงขององค์กษัตริย์ ขององค์กษัตริย์อินนุราช และนี่พระนางเจ้าพิมพาแน่แท้ นี่ถ้ากูยังไม่มีเมียกูอยากจะลักลอบพาพระนางไปชมโฉมนำมาเป็นพระชายาตัวเองชิบหาย แต่เอาเถอะเพื่อเมียรักเพื่อลูกลูกของกูจะได้เกิดคลอดออกมาในวันนี้ กูต้องพาพระนางเจ้าพิมพาไปให้เมียรักกูได้ดื่มเลือดให้ได้ <laughs> งอผิดผักพองผัก งามเหมือนจันทอง ผิดผักพองผักงามเหมือนจันทนผิดกระนงกงงอนงามเหมือนขันสิ้นผิดเนตรดังเนตรมารือขินผิดทนดังนินเมื่อยิ้มพรายผิดโอดดังแยม ประสาทรวนผิดนวลดังสีมณีชาย ผิดกันเปรียบประดุจกันทองปลายปีเปรียบดูไข่กับหุ่มบุษบง ผิดจุไรเรียมทองงามเหมือนดังวาดผิดโซ่วิลาดงามเหมือนของ ผิดกรดังง่วง คชาพงผิดทรงดังเทพกินอาราน้อยน้อยคอยยกเล็บแดงดอกจะบ้าพลายพลายพร้อมพบก็เคลื่อนมาราท่านนังมังฟ้าดูใครผมบุษบงหน้าซึกทรงกายพวกใหญ่ไล่พาย เอวกลมสมทรง ชงคาคือแข็ง นารี มีพงสวมสดบอดอนง แล้วพงไปเมืองเงียกแล้วขณะนี้พญายักษ์ลักพานางมาแล้ว แม่เจ้า อยู่กับฉันก่อนแล้วนะ พญายักษ์ลักพานางมาแล้วเสมือนกาได้แก้ว อย่าเธอดีใจนักละนู เยอะที่หนึ่งมาถึงเมืองยักษ์ พางามผักมุงตรงเข้าปังในเลเวชชัยยัน สละเวอ ในครั้งนั้นเวชยันให้วัน ให้วาดสะเทือนอาเทวาริ ท้าวโกสิท โกสี น้ำใจเจ้าจอมทิพย์ไม่ดิบไม่ดีใจ ที่ ร้อนรนนูสกล สกายตั้งเงือใคร เงือลัง ทรงนั่งทรงนึก ความรู้สึก ทึบทับกระซับกระส่ายหมอกเมฆมัว มืดมากเป็นลากเป็นลายเดือนดาวไล่ดับสนิท ไปทุกทาง ที่พระอาจเคยอ่อนกับร้อนกับหนังจิตใจเจ้ามารทองกลับมองกลับมา หมอกเมฆมัวมากมูดมากลางทุกทุกอย่างเครื่องทิพย์สิ้นดิบสิ้นดี นพสูนแสงแก้วนะเคยแววเคยวับอาจจะกลับเคยแจงหมดแสงหมดสี ทุกสิ่งอย่างขว้างตาพิธาพิธีอ้อเวลานี้ยนเนตรดูงามเอ้ย ต้องไปชมเฝ้า งอแดนกาโลโพธานี บัดนี้ลงมาแล้ว